ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรา เจอกันช็อตที่2ครับของตลาดนัดคลองถมพนมสารคามครับ เรากำลังจะเดินออกจากตลาดนัดครับตอนนี้โอ้ เพลงมาพอดีครับตกใจ นี่เราเดินออกมาจากตลาดนัดคลองถมพนมครับ กำลังจะเดินออกครับยังไม่ได้ออกรถคนเยอะอยู่ครับ นี่ใครเอ่ยนี่น้ำพริกครับน้ำพริกต่างๆครับ อ๋อครับน่ากินครับ นี้เป็น หอยนางรมครับ นี่ผลไม้ครับน่ากินครับนะ เราจะเดินออกจากตลาดนัดคลองถมครับ เราจะเดินออกตลาดนัดเพราะว่าเราเดินมาทั่วฝั่งนี้นะครับ
ปกติมันอันละ100 เดียวนะ
นี่ครับมันเป็นโซนของกินตรงนี้ร้านขายหมูครับผมหมู
แต่100เดียวแหละไม่ใช่ปกติอันนี้แหละ
เราเดินบริเวณนี้เราจะเดินออกครับ เนาะ เดินวนออกไปเรื่อยๆครับ ไปทะลุทางออกคือที่เก่านั่นแหละครับ มันโซนของกินต่างๆครับที่เป็น ของกินเราจะดังเดินออกแล้วครับ ตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราเดินวนออกมาแล้วครับเนาะ วนออกมาเพื่อที่จะกลับไปขึ้นรถครับ เดินมาโอ้โหนี่ขายอะไรเอ่ย ขายสเต็กครับร้านขายสเต็กผ่านมากินหอมเลยครับ มีร้านผลไม้ครับ ชานมเย็นครับนี่ครับชานมเย็น
มะนาวแป้งไม่จ๋าเปลือกบางน้ำตีกันเลย
โอ้นะครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับคนเยอะประจำร้านนี้ อันนี้ร้านผัดไทยครับ ผัดไทย
ไม่ถึงใจกู
โอ้ร้านหอยทอดครับที่ทำทีเยอะมากเลยครับผม นี่ก็คือ ขายอุปกรณ์ กรอบรูปต่างๆครับ ร้านลูกชิ้นร้านนี้เราเคยมาซื้อกินประจำครับ ก็น่ากิน นี่ครับ เป็นน้องๆเขาออกมาเล่นหารายได้ครับเพื่อทุนการศึกษาของน้องๆครับ เราเดินออกมาถึงบริเวณนี้แล้วครับ เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆครับเพื่อหาทางออกครับ เพื่อไปขึ้นรถแล้วครับเนาะ เดินอยู่นี่คือตลาดนัดคลองถมพนมสารคามครับ วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ที่31มกราคมครับ ในปี2564ครับ เรากำลังเดินทางออกแล้วครับ เดินทางออกแล้ว
คนแค่เดือด ยังมีคนแค่เดือด สาวๆให้น้องเริ่มขึ้นใหม่บ่มีเขาเจ้าต้องอยู่ได้ เป็นลายาโมแต่คุณก็พอได้ไปขอฉัน
เราเดินทางออกแล้วครับโน่ใกล้ทางออกแล้ววันนี้ ตลาดคลองถมพนมสารคามวันนี้วันอาทิตย์ครับก็สิ้นสุดในการเดินสำรวจตลาดวันนี้ครับ เอาไว้มีโอกาสมีเวลาอาทิตย์หน้าผมจะเดินสำรวจให้ใหม่ครับ ถ้ามีเวลาอาทิตย์หน้าครับเจอกันต่อได้เจอกันใหม่ครับ ในการเดินสำรวจตลาดนัดคลองถมพนมสารคามครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคนครับขอบคุณครับ